สวัสดีเจ้า วันนี้ทำลูกชิ้นปลา แต่ว่ามันปั้นบ่ได้ สงสัยเพราะว่าเอ่อตอนซอยปลา ปลาเป็นน้ำแข็งเยอะเกินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะจ๊ะ แล้วก็ทีเนี้ย เอ่อใช้ปลานี่เนาะ ใช้ปลาของ ของเดเลสนะคะ ซื้อตีร้าน ซื้อตีห้างเดเลสมา ปลาอะหยังก็บ่ฮู้ อันเป็นถุงแบบนี้แหละ แล้วปลามันก็จะเป็นชิ้นนะ แต่ก่อนมันเป็นชิ้นยาวเนาะ เดี๋ยวนี้มันเหมือนกับว่าเขาตัดเนี่ย บ่ฮู้ว่าปลาชนิดเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าจำบ่ได้ เพราะว่าตอนนั้นเมื่อแล้วยะแล้วมันดีนะ แต่วันนี้ยะแล้วบ่ดี เนี่ยมันเละ มันเละเลยอะ มันคือมันปั้นบ่ได้เลย ใส่แป้ง ใส่แป้งมันสำปะหลัง แป้งสาลี ก็เลยเอาลองมาทอดดูค่ะ พอมันบ่ดีแล้วเนาะ เราก็เลย โอ้ ลองมาทอดเลยอะ พอทอดแล้วมันก็เป็นก้อนดีไงว่ะ แต่ต้มบ่ดี ต้มแล้วมันละลายเลยอะ ลองมาทอด มาทอดมันก็ เหมือนลูกชิ้นปลาระเบิดเลย <laughs> อันนี้กันนี่ค่ะจะดีแล้วเนี่ย อืม มันหอมนะ เดี๋ยวเราต้องจิ้มพอว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า รอมันเย็นแป๊บนึง ด้านในมันเหมือนลูกชิ้นระเบิดนะ แต่ว่ามันก็อร่อยดีจ้า อืม อืม กรอบนอกนุ่มใน <laughs> อร่อยดีเหมือนกัน ขอบคุณเจ้าที่เข้ามาชม แค่นี้แหละ เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะทำเป็นลูกชิ้นแบบนี้ดีกว่า เพราะว่า ชอบมากกว่าลูกชิ้นปลาต้ม บ๊ายบายค่ะ